มีประโยชน์ต่อเรามาก เพราะว่าเราจะนำเทปนี้ไปออกอากาศในประเทศสหรัฐอเมริกาในลอสแองเจลิสในวันอาทิตย์ชื่อรายการ Sunday Thai ไม่ใช่ Sunday Time นะครับ Sunday Thai Thailand เนี่ยนะครับ ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสเผยแพร่ศิลปะการป้องกันตัวของประเทศไทยเรา เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ดึงคนอเมริกันให้เขามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ให้เขามาดูศิลปะประจำชาติ จะเป็นมาดูที่เวทีลุมพินี เวทีราชดำเนิน เวทีรังสิตหรือเวทีสำโรงก็ช่างเถอะ ขอให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเรามากๆ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารายการจากโทรทัศน์ของเรานี้ นอกจากจะทำให้ผู้ชมทางบ้านที่ไม่สามารถจะมาชมในเวทีได้ ก็สามารถที่ติดตามชมทางบ้านได้จากโทรทัศน์ นับว่าโทรทัศน์นั้นมี คุณอเนกอนันต์ต่อวงการต่างๆทั่วไปนะครับ ผมขอเรียนให้ทราบว่าการจัดรายการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ของอสมทช่องเก้านั้น เรามีความมุ่งหมายหลายประการหนึ่งเราจะเฟ้นหานักมวยสากลสมัครเล่น เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไปในการแข่งขันกีฬาซีเกมเอเชียเกมและโอลิมปิก เราจะส่งเสริมมวยไทยอามวยไทยอาชีพ ซึ่งเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเป็นศิลปะป้องกันตัว เป็นศิลปะประจำชาติ เราจะส่งเสริมส่งเสริมมวยไทยสมัครเล่น ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากกรมพละศึกษากระทรวงศึกษาธิการ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักศึกษาเริ่มเตรียมตัวที่จะสอบ เราก็ยังไม่เริ่มโครงการนี้นะฮะ มวยไทยสมัครเล่นนั้นเราเชื่อว่าจะอนุรักษ์ไว้ซึ่งแม่ไม้มวยไทยต่างๆ ซึ่งบางทีในมวยอาชีพเราหาชมได้ยากนะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายสำคัญของการถ่ายทอดของช่องเก้าอสมท สิ่งสำคัญคือเพื่อส่งเสริมรายการประเภทกีฬา เพื่อให้ผู้ชมได้มีรายการกีฬาดูมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูอยู่ที่บ้านครับ คุณเวนิชปอสครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับ คุณเวนิชครับ ก็เป็นคนสำคัญของวงการมวยเราครับ
ก็ประกอบอาชีพเป็นเทรนเนอร์มวยครับ ตามต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับของโรงเรียนก็ไปสาธิตให้ดูอะไรเงี้ยก็คือช่วยฝึกสอนมวยสมัครเล่น อย่างจังหวัดอุบลอย่างเงี้ยแล้วก็อุดรนครพนม
ขอบคุณครับคุณเวนิชคงคุยกันได้อีกนะฮะคุณคณิษฐาจะแนะนำมวยคู่ต่อไปครับ
คู่ที่สี่ของการถ่ายทอดนะคะ ระหว่างฝ่ายแดงสังทองเกียรติสิงห์น้อยน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์กับฝ่ายน้ำเงินจำเริญลูกสอบอน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากันค่ะ สังทองฝ่ายแดงนั้นชื่อจริงว่าสถิตทองนาเพียงอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สถิติการชก สิบห้า ครั้ง ชนะ สิบสอง ครั้ง แล้วก็แพ้ สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายเสมอกาเหว่าสอทัศนีที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการหรือหัวหน้าคณะก็คือคุณณรงค์มนสายชน ผู้ฝึกสอนคือคุณชาติชายมนสายชน ส่วนจำเริญลูกสบฝ่ายน้ำเงินนั้นชื่อจริงว่าประวัติพัฒนพรอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการชกมวย สิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หก ครั้ง และแพ้ ห้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนคมพยัคฆ์จากลำพูที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการหัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนคือคุณเนาจันทคีรีค่ะ ขอเชิญคุณวรวุฒิค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการวิเชียรสถานนท์ชัยนะครับกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่กรรมการวิโรจน์วรพุทธกับสงวนวีระหงษ์นะครับ ยกนี้ก็เป็นยกที่หนึ่งครับสังทองฝ่ายแดงกับจำเริญฝ่ายน้ำเงินนะครับ นักมวยทั้งสองก็รูปร่างพอๆกันนะครับ สังทองนี่รู้สึกว่ารูปร่างจะบอบบางกว่าเล็กน้อยนะครับ จำเริญฝ่ายน้ำเงินนั้นกาดซ้ายออกสังทองก็กาดซ้ายออกเหมือนกันนะครับ สังทองยับซ้ายที่หน้าไม่ถึงนะครับ สังทองขยับเดินเข้าไปหานะครับ สังทองนี่ขยับทั้งหน้าทั้งตัวนะครับสังทองเตะซ้ายลำตัวดัง ชาร์จใหญ่ทีเดียว จำเริญก็เตะขวาเข้าที่พับนอกบ้าง สังทองยับซ้ายที่หน้าเฉียดไปนะครับ สังทองเตะขวาพับนอกอีกทีหนึ่ง จำเริญก็เตะซ้ายที่พับในบ้าง ทั้งคู่ยังแลกอาวุธ เตะกันอยู่นะครับ สังทองขยับเดินเข้ามาอีกสังทองเตะซ้ายที่หน้าขา กรรมการวิเชียรเตือนให้ชกนะครับเพราะว่าอย่าจ้องกันนานเกินไปสังทองถีบซ้ายยันไว้ที่ หน้าท้องของจำเริญเลยครับ ยกนี้ก็เพิ่งจะยกที่หนึ่งสังทองเตะขวาที่หน้าขาอีกจำเริญก็เตะขวาที่พับนอกจำเริญต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป จำเริญยับซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง ทั้งคู่ก็ยังจดจ้องกันอยู่ที่กลางเวทีนะครับจำเริญ เตะซ้ายที่พับในสังทองเตะซ้ายพับนอกจำเริญเตะขวาที่หน้าขา ทั้งคู่ก็ยังแลกเตะกันอยู่นะครับ สังทองถีบขวาที่หน้าขายันไว้จำเริญก็ถีบซ้ายที่หน้าขาบ้าง สังทองยับซ้ายที่หน้าได้หมัดนึงนะครับ สังทองยับซ้ายต่อยขวาที่หน้า ก็เป็นหมัดเบาๆแล้วครับไม่จังนัก สังทองขยับเข้ามาอีกนะครับ สังทองเตะซ้ายเบาๆที่พับในอีกทีหนึ่ง จำเริญก็ขยับเข้าไปบ้างสังทองยับซ้ายเตะขวาลำตัว ก็เป็นลูกทำที่ไม่ค่อยหนักนะครับสังทองเดินขยับเข้ามาอีกสังทองเตะซ้ายที่หน้าขาอีกทีหนึ่งหมดยกที่หนึ่งครับ
สำหรับสังทองฝ่ายแดงนั้นชกมวยครั้งแรกก็ที่แถวแถวบ้านเกิดได้ค่าตัวตอนนั้น สองร้อย บาทนะคะ ชอบใช้เข่าเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็เคยน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วด้วย ส่วนจำเริญนั้นเรียนจบม หก ที่บ้านเกิดแล้วก็หันมาชกมวยเพื่อเก็บเงินเอาไว้เรียนต่อ บอกว่าอยากจะเป็นครูพละก็ตั้งใจว่าจะเรียนวิทยาลัยพละศึกษา เพราะว่าจบออกมาแล้วจะได้มาเป็นครู ชกมวยครั้งแรกก็ที่เวทีเมืองอุบลราชธานีได้ค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าตัวสูงสุดที่เคยได้รับประมาณ สามพันห้าร้อย บาท เคยชนะน็อกด้วยเข่า แล้วก็เคยแตกเย็บสองเข็มที่ปลายคิ้วมาแล้ว อย่าลืมนะคะ มวยดังรังสิต ค่าผ่านประตู สี่สิบ บาท หกสิบ บาท ส่วนที่เวทีสำโรงในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนี้ก็มีมวยรอบยอดมวยไทย คาลเทค ที เอ็กซ์ สองที สองคู่ คือชื่นชมศักดิ์จารุพร ศึกคุณศึกพิษณุราชัน อีกคู่หนึ่งก็คือมรกตชอแดนทองและชลิตชมพูทอง อีกคู่หนึ่งจะเป็นมวยรอบแปดเจ้าพญาอินทรีคัตติซาก รุ่งศักดิ์สิทธิ์เซียนกุย ก้องบุรีปิยะพันธ์ ยกที่สองขอเชิญคุณวรวุฒิค่ะ
ครับมาชมยกที่สองกันต่อไปนะครับสังทองฝ่ายแดงกับจำเริญฝ่ายน้ำเงินจำเริญเตะซ้ายลำตัว จำเริญเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งสังทองเตะซ้ายลำตัวบ้างเฉียดไปนะครับ สังทองถีบซ้ายยันไว้ กรรมการวิเชียรเตือนให้ชกนะครับจำเริญเตะซ้ายลำตัวอีก จำเริญเตะซ้ายพับในเตะซ้ายลำตัวเฉียดไป สังทองเตะซ้ายลำตัวจำเริญเตะซ้ายลำตัวสังทองต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปจำเริญถีบซ้ายยันไว้ จำเริญเป็นฝ่ายเดินครับไปหานะครับ สังทองเตะขวาลำตัวอีกจำเริญ จำเริญเข้าไปขยับเตะซ้ายลำตัวเฉียดไปนะครับ สังทองถีบซ้ายยันไว้ยอดอกเลยสังทองเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองถีบซ้ายยันไว้จำเริญเตะซ้ายลำตัวนะครับ สังทองนี่รูปร่างสูงกว่าเล็กน้อยนะครับจำเริญเตะซ้ายลำตัวอีก จำเริญเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองวิ่งเข้ามาเตะซ้ายหน้าขานะครับจำเริญเตะซ้ายลำตัวสังทองเตะขวาตัวจำเริญต่อยขวาที่หน้า จำเริญต่อยขวาที่หน้าเข้ามาชนเข่าขวาตัวอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่เข้ามากอดกันแน่นนะครับ สังทองตีเข่าขวาตัวจำเริญก็ตีเข่าขวาตัวเหมือนกัน สังทองตีเข่าขวาตัวอีก ต่างคนต่างกอดปล้ำกันอยู่ในขณะนี้นะครับที่มุมเวทีจำเริญตีเข่าขวาลำตัว แล้วก็เข่าขวายันไว้นะครับเอาเข่าซ้ายยันไว้อีกทีหนึ่ง ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับจำเริญเอาเข่าขวายันไว้สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีก สังทองสับศอกขวาที่ศอกคออีกทีหนึ่ง สังทองตีเข่าซ้ายที่หน้าท้องอีก จำเริญก็ตีเข่าขวาที่ชายโครงนะครับ จำเริญเอาเข่าซ้ายยันไว้ที่หน้าขาแล้วครับ ยันไว้ที่วางขาอีกทีหนึ่งสังทองก็พยายามตีเข่าขวาลำตัวนะครับ สังทองพยายามจะตีเข่าให้ถนัดจำเริญตีเข่าซ้ายลำตัวสังทองจับ จำเริญเบี่ยงลงไปกับพื้นเวทีครับกรรมการวิเชียรกรรมการไว้ แล้วก็ไปชกกันใหม่ที่กลางเวทีสังทองเตะซ้ายลำตัวเฉียดไป ชักจะสนุกนะครับท่านผู้ชม สังทองเดินเข้ามาอีกเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง จำเริญเตะซ้ายลำตัวเฉียดไป ยกที่สองนะครับจำเริญถีบซ้ายยันไว้สังทองเตะซ้ายลำตัวอีก จำเริญเตะขวาที่พับในดังฉาดใหญ่ทีเดียว จำเริญต่อยขวาที่หน้าจำเริญโยนเข่าขวาลำตัวสังทองเตะขวาจำเริญก็เตะซ้ายเฉียดหน้าไป สังทองเตะซ้ายลำตัวจำเริญโยนเข่าขวาที่หน้าขาตีเข่าขวาลำตัวอีก สังทองกดคอจำเริญแล้วก็ตีเข่าขวาที่ลำตัว เอาขาขวาขัดไว้ที่วางขาของจำเริญนะครับ เพื่อไม่จำเริญตีเข่าถนัดแล้วตัวสังทองเองก็ตีเข่าซ้ายลำตัวตีเข่าขวาที่ชายโครงอีกทีหนึ่งจำเริญตีเข่าขวาลำตัวอีก จำเริญตีเข่าขวาที่ลำตัวจำเริญตีเข่าซ้ายแล้วก็เข่าซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง สังทองกดคอจำเริญไว้แน่นนะครับตีเข่าขวาลำตัว ต่างคนต่างก็กดคอกันแล้วกันนะครับ จำเริญตีเข่าขวาลำตัวก่อน สังทองตีเข่าขวาลำตัวหมดยกที่สองครับ
สำหรับวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกรานะคะ ศึกมวยดังรังสิตซึ่งถ่ายทอดโดยไทยทีวีสีช่อง เก้า เริ่มเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ก็จะมีวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐกับรักชาติเกียรติธวัชชัย รถเด็ดเดชดอนสิมพรีกับเพชรน้อยสิงห์มนัสศักดิ์ แสนสถานแสงฤทธิ์กับพายัพเปรมชัย ศิลปชัยวีรพลกับอดิศรลูกรังสี ขอย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า สี่สิบ บาทแล้วก็ หกสิบ บาท อยู่ตรงข้ามกับด่านชั่งน้ำหนัก เวทีมวยรังสิตเวทีมาตรฐานกว้างขวางมากทีเดียว ส่วนในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนี้ มวยดังของสำโรงนะคะ ก็จะมีมวยหลายคู่ทีเดียวที่ชกกันอย่างสนุกสนาน มวยรอบแปดเจ้าพระยาอินซีแคตติซาก็เข้มงวดเข้ามาทุกขณะแล้ว แล้วก็ยังมีมวยรอบยอดมวยไทยคาลเทค ซี เอ็กซ์ สอง ทีอีกถึงสองคู่ด้วยกันค่ะ ยกที่สามขอเชิญคุณวรวุฒิค่ะ
ครับยกที่สามครับสังทองฝ่ายแดงกับจำเริญฝ่ายน้ำเงินนะครับ จำเริญเตะซ้ายสังทองเตะซ้ายจำเริญเตะซ้ายจำเริญเตะซ้ายตัว จำเริญเตะซ้ายตัวโยนเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งสังทองโยนเข่าซ้ายลำตัวสังทองสับศอกขวาที่ศอกคอทั้งคู่ประกอบปล้ำที่มุมเวทีนะครับ ต่างคนต่างก็ยังตีเข่าไม่ถนัดสังทองตีเข่าขวาตัว จำเริญก็ตีเข่าขวาตัวบ้าง ต่างคนต่างก็กดคอซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อจะตีเข่าให้ถนัด จำเริญอัดเข่าซ้ายลำตัวสังทองอัดเข่าซ้ายที่หน้าขาจำเริญ กอดคอของสังทองสังทองก็ตีเข่าขวาลำตัวแล้วครับ จำเริญตีเข่าขวาที่ลำตัวบ้าง สังทองพยายามกดคอจำเริญแล้วก็ตีเข่าซ้ายลำตัวได้ทีหนึ่ง จำเริญตีเข่าขวาลำตัวบ้าง จำเริญอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องสังทองสับศอกขวาเขาที่ศอกคอจำเริญต่อยขวาเขาที่หน้าสังทองเตะซ้ายลำตัวอีก สังทองเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองเดินเข้ามาจำเริญเตะซ้ายรับในจำเริญเตะขวาที่หน้าขาอีกทีหนึ่งจำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป จำเริญเตะซ้ายลำตัวสังทองเตะซ้ายลำตัวบ้าง จำเริญต่อยขวาที่หน้า จำเริญอัปเปอร์คัตขวาที่หน้าเตะขวาตัวอีกสังทองอัดเข่าขวาตัวจำเริญตีเข่าขวาตัว ทั้งคู่กอดปล้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับจำเริญตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายลำตัว สังทองก็ตีเข่าซ้ายที่ลำตัวบ้าง สังทองตีเข่าขวาตัวสังทองตีเข่าซ้ายลำตัว สังทองกดคอจำเริญไม่แน่นตีเข่าขวาตัวตีเข่าขวาตัว สังทองอัดเข่าขวาที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง จำเริญก็ตีเข่าซ้ายลำตัวบ้างแล้วก็เอาเข่าซ้ายยันไว้นะครับ สังทองก็ตีเข่าขวาตัวอีก แล้วก็เอาเข่าขวายันไว้เหมือนกันตีเข่าซ้ายที่หน้าขาอีกทีนึงตีเข่าขวาตัว จำเริญก็ตีเข่าซ้ายลำตัวบ้าง ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับ จำเริญเตะซ้ายลำตัวอีกจำเริญเตะซ้ายลำตัวจำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปสังทองอัดเข่าซ้ายลำตัว สังทองอัดเข่าซ้ายที่ลำตัวอีกอัดเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองตีเข่าซ้ายลำตัว สังทองตีเข่าซ้ายที่หน้าท้อง สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีก ทั้งคู่กอดกันที่มุมน้ำมุมแดงนะครับ กรรมการวิเชียรเห็นว่าตีเข่าไม่ถนัดก็เลยแยกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที สังทองเดินจี้เข้าไป สังทองเตะขวาที่หน้าขา สังทองโยนเข่าขวาจำเริญต่อยขวาเฉียดหน้าไป สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีก จำเริญต่อยขวาครอบหัวไปอีก จำเริญอัดเข่าขวาที่ลำตัวบ้างสังทองถีบซ้ายอัดเข่าขวาจำเริญเตะซ้ายลำตัว สังทองเตะซ้ายเฉียดหน้าไปจำเริญต่อยขวาอัดเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองตีเข่าซ้ายที่หน้าท้อง จำเริญตีเข่าขวาลำตัว แล้วทั้งคู่ก็เหวี่ยงลงไปกับพื้นเวทีนะครับหมดยกที่สามครับ ท่านผู้ชมครับท่านกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดจากไทยทีวีสีช่องเก้าอสมทนะครับที่สนามมวยมาตรฐานเวทีรังสิตนะครับแล้วก็รายการในวันนี้นะครับก็เป็นที่ชอบอกชอบใจแฟนมวยที่มาชมกันเกือบจะทุกท่านนะครับเพราะว่ามวยที่ถ่ายทอดสดในคืนนี้นั้นชกสนุกทุกคู่นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านได้ติดตาม ชมในวันพฤหัสบดีสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดเช่นนี้อีกนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดสดกันทุกๆสัปดาห์ทีเดียว โดยจะติดตามชมกันได้นะครับคือวันเสาร์ก็ที่เวทีสำโรง ช่องเก้าอสมทก็ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันแล้วก็คืนวันพฤหัสบดีก็ที่เวทีรังสิตนะครับสัปดาห์หนึ่งท่านก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้สองคืนนะครับคือคืนวันเสาร์กับคืนวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับในวันนี้ ทางโรงพยาบาลเพชรบุรีตัดใหม่ประตูน้ำก็ได้ส่ง แพทย์ มาเป็นแพทย์ประจำสนามด้วยนะครับแล้วก็มีรถแอมบูเลนซ์มาจอดรอที่สนามนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือนักมวยที่เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการชกหรือฉุกเฉินนะครับวันนี้ก็มีนายแพทย์นเรศ วงเสรีนะครับมาเป็นแพทย์ประจำสนามในคืนนี้ครับมาชมยกที่สี่กันต่อไปนะครับระหว่างสังทองเกียรติสิงห์น้อยฝ่ายแดงกับจำเริญลูกสบฝ่ายน้ำเงินนะครับ สังทองเอา เข่าขวา ยันไว้นะครับทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่ สังทองอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องในทีหนึ่ง สังทองตีเข่าขวาที่ลำตัวอีก จำเริญเอาเข่าขวายันไว้นะครับสังทองตีเข่าซ้ายที่ลำตัว ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันที่มุมน้ำเงินนะครับ กรรมการวิเชียรสถานนท์ชัยเห็นว่า ตีเข่าไม่ถนัดก็แยกมาชกกันใหม่ที่กลางเวทีจำเริญเตะซ้ายลำตัวเฉียดไป สังทองขยับเดินเข้ามาจำเริญเตะซ้ายลำตัวเฉียดไปอีกสังทองเข้ามาจับคอจำเริญใหม่ตีเข่าขวาลำตัว จำเริญเตะขวาที่พับในจำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปสังทองโยนเข่าซ้ายลำตัวสังทองเตะซ้ายจำเริญเตะซ้ายลำตัว สังทองจับขาจำเริญนะครับอัดเข่าซ้ายที่หน้าท้องในทีหนึ่งตีเข่าขวาลำตัวอีก แล้วสังทองก็อัดเข่าซ้ายที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่ยังกอดปล้ำกันอยู่นะครับ สังทองเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง จำเริญต่อยขวาที่หน้า สังทองเข้าไปกอดคอจำเริญว่าตีเข่าขวาลำตัว สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีก สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองโยนเข่าซ้ายที่หน้าท้องตีเข่าซ้ายที่หน้าท้อง สังทองยังกอดคอของจำเริญไว้แน่นนะครับตีเข่าซ้ายลำตัวอีก ตีเข่าขวาที่หน้าขาอีกทีหนึ่งตีเข่าขวาที่ลำตัว จำเริญก็อัดเข่าขวาที่หน้าท้องบ้าง สังทองกดคอจำเริญไว้แน่นนะครับตีเข่าซ้ายลำตัวอีก ตีเข่าซ้ายที่หน้าท้อง สังทองกดคอจำเริญไว้แน่นนะครับตีเข่าซ้ายที่หน้าท้องอีกทีหนึ่งตีเข่าซ้ายที่หน้าท้องอีก ตีเข่าขวาลำตัว ทั้งคู่กอดกันแน่นนะครับที่มุมน้ำเงินกรรมการวิเชียรแยกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที จำเริญต่อยขวาครอบหัวไปจำเริญต่อยขวาที่หน้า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 เอาครับขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง จำเริญเดินเข้าไปนะครับ จำเริญต่อยขวาลำตัวเฉียดไป จำเริญต่อยขวาที่หน้าอีก สังทองเตะซ้ายที่หน้าขาจำเริญต่อยขวาคล่อมหัวไป สังทองตีเข่าขวาลำตัว สังทองตีเข่าซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองตีเข่าขวาลำตัวอีก จำเริญสะบัดหลุดออกมานะครับสังทองเตะซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป สังทองก็ไปจับคอจำเริญอีกครั้งหนึ่งตีเข่าซ้ายที่หน้าท้อง ทั้งคู่กอดกันแน่นนะครับกรรมการวิเชียรแยกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที ยกที่สี่ครับท่านผู้ชม จำเริญเดินจี้เข้าไปสังทองเตะซ้ายลำตัวจำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปจำเริญต่อยขวาที่ศอกคอโยนเข่าซ้ายลำตัวหมดยกที่สี่ครับ ท่านผู้ชมครับแอนตาซินก็ได้ตามมาจ่ายเงินที่เวทีรังสิตทุกคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ถ้านักมวย คนใดก็ตามนะครับที่ชนะน็อกด้วยการเตะก้านคอศอกกลับนะครับเข่าลอยก็จะรับเงินหมื่นบาทจากแอนตาซินนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางก็จะรับ สามหมื่น บาทนะครับ แอนตาซินก็จะมอบให้นะครับทั้งที่เวทีสำโรงในคืนวันเสาร์แล้วก็จะมอบให้ใน คืนวันพฤหัสบดีนะครับที่เวทีรังสิตนะครับโดยเฉพาะจะมอบให้กับคู่ที่ถ่ายทอดจากไทยทีวีสีช่องเก้าอสมทเท่านั้นนะครับคู่ที่ไม่ได้ถ่ายทอดก็จะไม่ได้มอบให้นะครับแล้วก็กับอนาคตใกล้นี้ทางบริษัทยอดมวยดังก็จะได้มีการจัดรางวัลมวยชกคู่ดุเดือด ของเวทีรังสิตนะครับทุกคืนวันพฤหัสบดีให้กับนักมวยที่ชกดุเดือดกันต่อไปนะครับ มาชมยกสุดท้ายยกที่ห้านะครับระหว่างสังข์ทอง เกียรติสิงห์น้อยฝ่ายแดงกับจำเริญลูกสอบอฝ่ายน้ำเงินนะครับ สังข์ทองเตะซ้ายลำตัวสังข์ทองเตะซ้ายลำตัว จำเริญต่อยขวาคล่อมหัวไปจำเริญต่อยขวาเฉียดหน้าไปสังข์ทองโยนเข่าซ้ายที่หน้าขา จำเริญเดินจี้เข้าไปสังข์ทองเตะซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้า สังข์ทองพยายามจะจับคอจำเริญตีเข่านะครับจำเริญก็พยายามไม่จับแล้วครับ สังข์ทองเตะซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้า สังข์ทองโยนเข่าซ้ายจำเริญต่อยขวาเฉียดหน้าไป สังข์ทองโยนเข่าซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้า สังข์ทองก็ไปจับคอจำเริญอีกตีเข่าซ้ายลำตัว สังข์ทองถีบซ้ายยันไว้ จำเริญเดินไล่จี้กลับไปนะครับ จำเริญต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป จำเริญต่อยขวาสังข์ทองโยนเข่าซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้าคล่อมหัวไป จำเริญอัปคัดซ้ายต่อยขวาคล่อมหัวไปอีก สังข์ทองก็ไปจับคอจำเริญอีกครั้งหนึ่ง กอดกันแน่นทางมุมน้ำเงินนะครับกรรมการวิเชียรแยกออกมา ให้มาชกกันใหม่ที่กลางเวทีนะครับ จำเริญเดินจี้เข้าไปอีก จำเริญเตะซ้ายลำตัวต่อยขวาคล่อมหัวไหล่ไปนะครับ สังข์ทองจับคอได้อีกครั้งหนึ่ง ตีเข่าขวาก็ไม่ถนัดเลยครับ กรรมการวิเชียรก็แยกมาชกกันใหม่ที่กลางเวที จำเริญเดินเข้าไปใหม่นะครับ ยกสุดท้ายยกที่ห้าสังข์ทองเตะซ้ายลำตัว สังทองเตะซ้ายจำเริญต่อยขวาที่หน้า สังทองเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง สังทองถีบซ้ายยันไว้ จำเริญพยายามจะเข้าไปต่อยหมัดนะครับ เข้าไปใช้หมัดสังทองเตะซ้ายลำตัวจำเริญต่อยขวาครอบหัวไป สังทองก็มากอดจำเริญไม่แน่นอีกจำเริญตีเข่าขวาลำตัวก่อนนะครับ สังทองพยายามจะอัดเข่าซ้ายไม่ถึงนะครับจำเริญต่อยขวาครอบหัวไป โดนไม่จังแล้วครับ จำเริญพยายามเดินจี้เข้าไปอีก ทั้งคู่ยังจ้องกันอยู่นะครับสังทองเตะซ้ายลำตัวดังฉาดใหญ่ทีเดียว จำเริญต่อยขวาครอบหัวไป สังทองก็มากอดจำเริญไม่แน่นนะครับ กรรมการวิเชียรก็แยกนักมวยทั้งสองให้มาชกกันใหม่ที่กลางเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับจำเริญต่อยขวาแล้วก็ประคัดขวาที่ลำตัว สังทองถีบซ้ายยันไว้ สังทองเตะซ้ายลำตัวดังฉาดใหญ่ทีเดียวต่อยซ้ายที่หน้า จำเริญต่อยขวาครอบหัวไป จำเริญตีเข่าขวาลำตัว สังทองก็พยายามเข้ามากอดนะครับ สังทองยับซ้ายจำเริญ อัดเข่าขวาลำตัวสังทองเตะซ้ายลำตัว จำเริญเดินเข้ามาใหม่นะครับ สังทองถีบซ้ายยันไว้ จำเริญต่อยขวาที่ศอกขวาโยนเข่าขวาลำตัวสังทองก็สับศอกขวาที่หน้าเฉียดไป สังทองถีบซ้ายยันไว้อีกทีหนึ่ง จำเริญขยับเดินเข้ามานะครับเดินไล่จี้เข้ามาเรื่อยๆยกสุดท้ายยกที่ห้าจำเริญอัปคัดขวาที่ปลายคางเฉียดไปนะครับเบาๆกรรมการวิเชียรสถานนท์ชัยกำลังไปรวมคะแนนจากกรรมการที่ข้างเวทีนะครับทั้งสองท่าน แล้วก็ชูมือกับฝ่ายแดงครับคือสังทองเกียรติสิงห์น้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนนจำเริญลูกสอบอฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี